สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ เข้ามาแล้วต้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ และข่าวสารทางด้านการเงินที่สำคัญที่น่าสนใจไว้ด้วยนะคะสำหรับล่าสุดนะคะ การแจกเงินเยียวยาประกันสังคมโครงการม33เรารักกัน จะเข้าคณะรัฐมนตรี รอลุ้นไฟเขียวกู้เงิน 3.7 หมื่นล้านบาท จ่ายให้ผู้ประกันตนเป็นจำนวนเงิน 4,000 บาท โดยล่าสุดนายกฤษดาจีนวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าล่าสุดคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการใช้เงินกู้ตามพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท ได้เห็นชอบวงเงินเยียวยาโควิด-19 ในโครงการม33เรารักกันแล้ว และคาดว่ากระทรวงแรงงานจะเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.ให้พิจารณาอนุมัติโครงการได้ภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ โดยรายงานข่าวเปิดเผยว่าคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการใช้เงินกู้ตามพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท เห็นชอบหลักการการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 ของระบบกองทุนประกันสังคมในโครงการม33เรารักกันแล้ว โดยอนุมัติวงเงินดำเนินโครงการรวมทั้งสิ้น 3.71 หมื่นล้านบาท เพื่อดูแลผู้ประกันตนมาตรา 33 จำนวนรวม 9 ล้านคน รายละ 4,000 บาท เป็นเวลา 1 เดือน ซึ่งงบประมาณดังกล่าวโยกเงินมาจากพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท ก้อนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม เนื่องจากก้อนเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจจำนวน 5.5 แสนล้านบาท ได้ใช้ไปครบหมดแล้ว ซึ่งตรงนี้ประกันสังคมมาตรา 33 คือใครนั้น ผู้ประกันตนในระบบกองทุนประกันสังคมมีทั้งหมด 3 กลุ่ม ซึ่งหนึ่งในนั้นคือผู้ประกันตนมาตรา 33 โดยสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 คือลูกจ้างที่มีอายุระหว่าง 15 ถึง 60 ปี และทำงานในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 1 คนขึ้นไป หรือเรียกง่ายๆว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มพนักงานเอกชนหรือมนุษย์เงินเดือน โดยตามปกติผู้ประกันตนกลุ่มนี้จะจ่ายเงินสมทบประกันสังคม 5% ของค่าจ้าง แต่สูงสุดไม่เกิน 750 บาทต่อเดือน โดยจะได้รับสิทธิประโยชน์ที่สำคัญ 7 ด้านจากกองทุนประกันสังคม ได้แก่เจ็บป่วย เสียชีวิต ว่างงาน คลอดบุตร ทุพพลภาพ ชราภาพ และสงเคราะห์บุตร โดยข้อมูลณเดือนมกราคมนั้นพบว่าประกันสังคมมาตรา 33 มีทั้งหมดประมาณ 11 ล้านคนทั่วประเทศ จากผู้ประกันตนทุกประเภทที่มีทั้งหมดประมาณ 16 ล้านคน โดยในเงื่อนไขของการเข้าร่วมโครงการนั้น การเยียวยาประกันสังคมม33เรารักกัน กระทรวงแรงงานได้กำหนดเงื่อนไขไว้ดังต่อไปนี้ 1 ก็คือเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย ไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันเกิน 500,000 บาท ไม่ได้รับสิทธิโครงการเราชนะ ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน และเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ในระบบประกันสังคม โดยในกรณีประกันสังคมมาตรา 33 ตรวจสอบสิทธิโครงการม33เรารักกันแล้ว พบว่าไม่ได้รับสิทธิ์ก็สามารถขออุทธรณ์สิทธิ์อีกครั้งได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่ 15-28 มีนาคม ขอทบทวนสิทธิ์เข้าร่วมโครงการม33เรารักกัน วันที่ 5-11 เมษายน กดใช้งานและยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง วันที่ 5 และ 12 เมษายน รัฐบาลจะโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน 2 ครั้ง ครั้งละ 2,000 บาท และวันที่ 5 เมษายนถึง 31 พฤษภาคม ผู้ประกันตนที่ผ่านการทบทวนสิทธิ์สามารถเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าภายใต้โครงการเราชนะได้ภายในวันที่ 5 เมษายนถึง 31 พฤษภาคม ปี 2564 ซึ่งสำหรับตอนนี้นะคะ ผู้ประกันตนที่จะได้รับเงินโครงการเยียวยาม33เรารักกัน อาจจะอยากรู้ว่าสามารถใช้วงเงินได้ที่ไหนบ้างนะคะ วันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ โดยโครงการม33เรารักกัน เป็นมาตรการเยียวยาโควิด-19 และแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของผู้ประกันตนมาตรา 33 ในระบบกองทุนประกันสังคม โดยรัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาจำนวน 4,000 บาทต่อคน ซึ่งทั้งนี้วงเงินเยียวยาโครงการม33เรารักกัน จะใช้ได้ที่ร้านค้าและบริการหลากหลายแห่ง จะเป็นที่ไหนบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ โดยผู้ประกันตนสามารถใช้จ่ายได้ที่ร้านค้าและบริการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะก่อนหน้านี้ ได้แก่ร้านถุงเงินธงฟ้า ร้านค้าที่ลงทะเบียนคนละครึ่ง ร้านค้าที่ลงทะเบียนเราชนะ ซึ่งมีสินค้าและบริการหลากหลายกลุ่มดังต่อไปนี้ แบ่งออกเป็นกลุ่มขนส่งสาธารณะ ได้แก่แท็กซี่ รถตู้โดยสารประจำทาง จักรยานยนต์รับจ้างหรือวินมอเตอร์ไซค์ รถตุ๊กตุ๊ก 3 ล้อถีบ รถสองแถว รถโดยสารประจำทาง องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือรถเมล์ขสมก. รถโดยสารประเภทรถทัวร์บขส.และรถไฟฟ้า ถัดมากลุ่มสุขภาพและความงาม ได้แก่ร้านนวดหรือสปา ร้านตัดผม ร้านเสริมสวย ร้านทำเล็บ ถัดมาเป็นกลุ่มบริการด้านสุขภาพและการแพทย์ ได้แก่สถานพยาบาล ประเภทที่ไม่รับผู้ป่วยค้างคืนหรือคลินิก แพทย์แผนจีน คลินิก หรือการรักษาทางการแพทย์เสริมความงาม ทันตกรรม และอื่นๆ ถัดมาคือกลุ่มงานรับเหมางานช่างทำความสะอาด ได้แก่งานก่อสร้างขนาดเล็ก ให้บริการทำสวน ตกแต่งสวน ตัดเย็บ ซ่อมแซมสินค้าเสื้อผ้า ช่างซ่อมรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และรถจักรยาน ช่างซ่อมสาธารณูปโภค เช่นซ่อมไฟฟ้าประปาแอร์ รับเหมาทำความสะอาดฆ่าเชื้อฉีดปลวก หรือซักรีด ถัดมาคือกลุ่มบริการที่พักหรือสถานที่ได้แก่โฮมสเตย์ หอพัก แมนชั่น อพาร์ตเมนต์ แฟลต แต่กลุ่มนี้ต้องมีใบอนุญาตประกอบกิจการที่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งตรงนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ยื่นลงทะเบียนโครงการม33เรารักกันไม่ผ่านจะเปิดให้อุทธรณ์สิทธิ์เพื่อรับเงินเยียวยาได้ค่ะ โดยคาดว่าโครงการม33เรารักกันจะมีผู้ประกันตนมาตรา33เข้าข่ายมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้ประมาณ9ล้านคนโดยรัฐบาลจะใช้วงเงินประมาณ 37,000 ล้านบาท ซึ่งตรงนี้นะคะผู้ประกันสังคมมาตรา33ที่มีเงินฝาก 500,000 บาทจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการม33เรารักกันได้ค่ะ ซึ่งสำหรับตอนแรกนะคะโครงการม33เรารักกันจะให้ 7,000 แต่ว่าจะให้ได้แค่5ล้านกว่าคนเพราะฉะนั้นทางโครงการก็เลยตัดปัญหาเพราะว่าจะมีคนที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาประมาณ4ล้านคนเพราะฉะนั้นก็เลยสรุปว่าเป็นการแจกเงินเยียวยาที่คนละ 4,000 บาทซึ่งจะแจกให้ได้ทั้งหมดประมาณ9ล้านคนค่ะ สำหรับเจตนารมณ์ของโครงการม33เรารักกันคือต้องการช่วยเหลือคนที่กำลังประคองตัวเองไม่ได้ถ้าท่านมีเงินฝาก 500,000 เชื่อว่าท่านมีจิตใจที่เป็นกุศลดีกว่าถ้าไม่ได้ 4,000 ไม่ได้ทำให้ท่านรวยขึ้นหรือจนลงเพราะท่านมี 500,000 อยู่แล้วและเราช่วยแค่เดือนเดียว 4,000 อยากให้รู้สึกว่าเงินไปสู่คนลำบากจริงๆเลยต้องขออนุญาตขอความเห็นใจที่มีการนำหลักเกณฑ์ในการป้องกันคนที่มีเงิน 500,000 แล้วคนที่มีเงินฝาก 500,000 จึงไม่ได้เงินเยียวยาจากโครงการม33เรารักกัน ท่านที่เข้ามารับชมสามารถร่วมกันคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ